สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fluke Family นะครับนี่คือแมนยู Corner เด็กผีมาคุยกันครับคลิปนี้ชวนทุกคนเตรียมตัวสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกที่จะกำลังจะ comeback กลับมาในวันเสาร์นี้นะครับซึ่งแมนเชสเตอร์จะลงเล่นเป็นคู่แรกครับคู่ 18:30 น.ครับผมชวนทุกคนเตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้ตั้งแต่เนิ่นๆตั้งแต่วันจันทร์เพราะมีประเด็นที่จะต้อง preview กันยาวหน่อยสำหรับสัปดาห์นี้นะครับทั้งผลงานของนักเตะที่ไปเล่นทีมชาติแล้วก็จะชวนทุกคนมาดู line up ดูผลงานของเซาท์แธมป์ตันด้วยนะครับแล้วก็เช็ค line up ความน่าจะเป็นนะครับที่จะเกิดขึ้นในเกมที่จะเล่นกับเซาท์แธมป์ตันนะครับต้องบอกว่าปีนี้เซาท์เลื่อนชั้นกลับขึ้นมาเป็น1ใน2ทีมที่ยังไม่มีแต้มในพรีเมียร์ลีกณตอนนี้หลังจากผ่าน3เกมนะครับอีกหนึ่งทีมคือเอเวอร์ตัน แต่ก็ต้องบอกว่า มีความสาหัสในรูปแบบของเกมที่แตกต่างกันออกไปซึ่งผมมองว่าแม้โดย ดูเรื่องของลูกได้เสียแล้วเนี่ยเซาท์แธมป์ตัน จะเป็นรองบ๊วยก็ตามแต่รูปเกมเซาท์หนักกว่าครับอาการหนักกว่าเอเวอร์ตันเยอะนะครับแต่ก็ไม่ได้พูดให้ประมาทครับแต่เราบอกว่านี่เป็นเกมสำคัญที่เทนฮากนั้นต้องการ turning point ฮะต้องการจุดเปลี่ยนมากๆถ้าจะต้องการยืดอายุการทำงานหรือว่าสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจจากเหล่าบรรดาแฟนผีเนี่ยเขาไม่มีทางเลือกอื่นฮะ การไปเยือนเซาท์แธมป์ตันเกมนี้ต้องเก็บ3แต้มเท่านั้นเป็นอื่นไม่ได้เสมอก็ไม่ได้แพ้นี่แทบจะกระเด็นตกเก้าอี้ได้เลยนะครับดังนั้นนี่เป็นเกมสำคัญครับเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูว่าปีนี้เซาเลื่อนชั้นกลับมาตัวผู้เล่นเป็นอย่างไรบ้างเปลี่ยนแปลงไปอยู่พอสมควรจากเมื่อครั้งที่พวกเขาตกชั้นลงไปแต่ว่าก็มีผู้เล่นที่ยังอยู่เหมือนกันรูปเกมวิธีการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวชวนมาคุยกันนะครับแล้วก็มาดูว่า line up ความน่าจะเป็นที่แมนยูนั้นจะเล่นในเกมนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างท่ามกลางกระแสข่าวที่อาจจะมีตัวผู้เล่นที่บาดเจ็บนั้นได้กลับมาในเกมนี้จะได้หรือไม่อย่างไรและถ้าได้หรือไม่ได้จะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวคลิปนี้เรามาคุยกันนะครับทุกท่านครับ ทุกคนครับแต่ก่อนที่เราจะคุยกันนะครับฝากเอาไว้ด้วยผู้สนับสนุนของ Fluke Family นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเจอกันเดือนละครั้งเจอกันเดือนละหนนะครับวันนี้เราเจอกันในช่วงของโปร 9.9 นะครับสำหรับ KAÏ GROOMING เครื่องเล็มขนน้องชายไม่บาดไม่คันแล้วที่สำคัญก็คือว่าขนที่ขึ้นใหม่เนี่ยไม่เป็นคุดไม่เป็นตอนะครับดูแลน้องชายเราหน่อยใช้กันทุกวันมันจะได้ไม่อับมันจะได้ไม่ชื้นดูแลซะหน่อยเล็มขนสนิทเนาะทุกคนเนาะนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับเพราะว่าไม่ต้องกังวลนะหลายคนอาจจะกังวลว่าเอ๊ะใช้แล้วมันจะบาดมาใช้แล้วมันจะเจ็บใช้แล้วมันจะ เป็นตอเป็นคุดอะไรหรือเปล่าไม่เป็นไรเลยนะเนี่ยฟังเสียงนี่ เสียงมันเบาบางมากอ่ะผมสาธิตกับแขนนะสาธิตกับแขน แค่นี้เอง ง่ายมาก แค่นี้เองนึกภาพว่าเราก็ไถกับตรงส่วนของน้องชายแล้วอะ จบแล้ว สบายมากนะครับอ่ะถ้าได้สนใจเนาะนะครับผมขึ้นรายละเอียดไว้ให้แล้วนะครับสำหรับเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING เนาะทุกคนครับอยู่กับ Fluke Family ในคลิปนี้ครับอ่ะได้เวลาในการที่เราจะดูคลิปนี้ครับเตรียมตัวก่อนดูเกมที่แมนยูนั้นจะบุกไปเยือนเซาท์แธมป์ตันครับ title แป๊บนึง เอามาครับทุกคนครับเตรียมตัวก่อนเกมที่เราจะดูเกมแมนยูนั้นบุกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันนะครับเตะวันเสาร์นี้นะเตะคู่แรกด้วยนะครับเตะคู่แรกเมื่อไหร่ผมเสียวทุกทีครับเพราะว่าเตะคู่แรกมักไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเล่นคู่ดึกนอนดึกๆแล้วมันยังพอโอเคนะครับชาวบ้านชาวเมืองเขาดับหมดแล้วนะครับเราก็มาดูตามหลังเนาะนะครับแต่ว่าเตะคู่แรกคู่ 18:30 น.เตะเมื่อไหร่ เสียวทุกทีนะครับไม่เป็นไรนั่นเป็นเรื่องของเวลาคราวนี้มาดูเรื่องของฟอร์มแล้วก็เราเช็คฟอร์มรวมทั้งเช็คเหล่าบรรดาผู้เล่นของยูไนเต็ดด้วยนะครับไปเล่นทีมชาติช่วงนี้เนี่ยถ้าเอาเช็คจากเมื่อคืนล่าสุดยังไม่ได้มีปัญหาเรื่องของผู้เล่นบาดเจ็บอะไรใดๆนะครับบรูโน่ เฟร์นันเดสนะครับในช่วงเวลาของการฉลองวันเกิดด้วยเนาะนะครับ ที่ไปเล่นทีมชาติดิโอโก้ดัลโลนะครับนักเตะหลายๆคนเอานะตอนที่ผมทำคลิปตอนนี้เนี่ยไม่ได้มีใครมีปัญหาอาการบาดเจ็บติดตัวและที่สำคัญคือไปเล่นทีมชาติแล้วก็ มีพวกประตูมีพวกแอสซิสต์อะไรแบบนี้เนาะนะครับสำหรับ หลักๆก็คงไฮไลท์ที่บรูโน่ไฮไลท์ที่ดาโลอะไรแบบนี้นะครับก็แต่จบแล้วนะครับสำหรับช่วงโปรแกรม FIFA Day นะครับก็เดี๋ยวก็จะ comeback กลับมาสู่สโมสรนะครับก็เราก็ตีกลมๆว่า จะได้รวมร่างกันทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะประมาณ 3 วันนะครับก็จะ final เราแถวๆสักวันอังคารเนาะนะครับเดินทางกลับมาก็วันพุธพฤหัสศุกร์3วันนี้นะครับเป็นวันไฮไลท์เลยที่เราจะต้องตามกันโจชัวเซ็กซี่ก็ ยิงได้ด้วยนะครับในการประเดิมเล่นตัวจริงกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับก็ยิงได้นะครับก็เรียกความมั่นอกมั่นใจนะครับที่เหลือเราก็มารอเช็คสภาพหรือว่าเช็คอาการบาดเจ็บก็ คงอาจจะต้องดูจากกลางสัปดาห์นี้ดูจากวันพุธว่าสโมสรเนี่ยปล่อยข่าวออกมาอย่างไรปล่อยภาพซ้อมออกมาในทิศทางไหนนะครับ ลุคชอเราจะเห็นภาพซ้อมกับทีมที่คาร์ริงตันนะยางนะครับ ลาสมุสฮอยลุนนะครับเราเอา2โฟกัสที่2คนนี้ก่อนนะครับเพราะว่า2คนนี้ก็น่าจะได้กลับมาก่อนเมสันเมาท์แหละนะครับ2คนนี้จะพร้อมสำหรับการฝึกซ้อมร่วมกับทีมที่คาร์ริงตันหรือยังถ้าเราเห็นภาพซ้อมร่วมกันดังนั้นก็น่าจะพออุ่นใจได้ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมีแบ็กซ้ายอาชีพ spare 1ตำแหน่งและพร้อมจะออกสตาร์ตตัวจริงหรือเปล่ายังไม่ทราบแล้วก็ลาสมุสฮอยลุนด้วยที่จะเป็นทางเลือกนะครับในกรณีที่ร่างกายอาจจะยังไม่สมบูรณ์เท่ากับโจชัวเซิร์กซี่หรือเซิร์กซี่ไปเล่นทีมชาติมาแล้วอาจจะไม่ได้สมบูรณ์มากก็เอาเซิร์กซี่ไปสำรองซะนะครับแล้วก็เอาฮอยลุนมาเล่นตัวจริง ภาพคร่าวๆก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมแวะไปฝั่งของเซาท์แฮมป์ตันสักนิดนึงครับทุกคนครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาดูพาทุกคนเนี่ยมาดูภาพความน่าจะเป็นของเกมนี้เซาท์แฮมป์ตันขึ้นมาหนนี้ยังไม่ชนะเลยนะครับมีชนะในบอลถ้วยไป ในเกมที่ชนะคาร์ดิฟนะฮะที่เหลือ3เกม บุกไปเยือนเซาท์แพ้ 0-1 เล่นในบ้านกับฟอเรสต์แพ้ 0-1 แล้วก็เกมล่าสุดนั้นบุกไปแพ้เบรนท์ฟอร์ดแพ้ไป 1-3 โดยที่ได้ประตูเดียวนะครับแล้วก็เสียไปทั้งหมดเนี่ย5ลูกได้5เสีย1ประตูที่ยิงได้นี่เกือบจะยิงไม่ได้นะครับมายิงในท้ายเกมจาก สุกาวระนักเตะญี่ปุ่นตัววิงแบ็กฝั่งขวานะครับ กลับมาหนนี้เนี่ย ถ้าเอาแบบอัปเดตเลยเรื่องของการเสริมทัพเสริมทีมของเซาท์แฮมป์ตันก็คงน่าสนใจตรงที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูอเล็กซ์แมคคาร์ที่ไม่อยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะจริงๆถ้ามีเวลาอยากชวนทุกคนคุยยาวเหมือนกันเรื่องของตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับเพราะผมมีมุมมองอย่างหนึ่งว่าเอ้ยถ้าแมนยูต้องการที่จะไปต่อให้มากกว่านี้เนี่ยองเดรโอนาน่าอาจจะไม่อยู่แล้วนะครับอาจไม่คำว่าไม่อยู่หมายถึงว่าเอาไม่อยู่ คือหลายๆทีมที่เขาจะมองเรื่องของจุดอ่อนอย่างหนึ่งถ้าผู้รักษาประตูเรียกว่า เป็นข้อด้อยของทีมเปลี่ยนได้ก็ต้องเปลี่ยนแต่ว่าผมติดไว้ก่อนเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะได้คุยนะครับอ่ะโอเค เอามาที่เรื่องของผู้รักษาประตู เซาท์แฮมป์ตันเสริมอารอนรัมสเดลนะครับ มาร่วมทีมเล่นแล้วนะครับเกมที่เล่นกับเบรนท์ฟอร์ดโดนไป3ลูกเนี่ยนะครับก็แต่ว่ามันก็ต้องขยับไงมันก็ต้องมีผู้รักษาประตูที่ up ขึ้นพัฒนาขึ้นอะไรแบบนี้นะครับก็กลายเป็นว่าอเล็กซ์แมคคาร์ตี้ก็จะไปเป็นมือ2รัมสเดลมาเป็นมือ1นะครับ อีกตำแหน่งหนึ่งก็คงจะที่สำคัญคงเป็นการเสริมกองหน้าอย่างเบนเบรตันดีอาร์สนะครับซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเขายืมตัวมาอยู่กับเชฟยู นะครับคราวนี้ปีนี้ก็ย้ายมาเล่นแบบถาวรเลยนะครับปักหลักถาวรมาอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันอันนี้เป็นศูนย์หน้าที่ต้องบอกว่าถ้าจะอันตรายที่สุดของเกมรุกของเซาก็คือเบนเบรตันดีอาร์สนะครับเบนเบรตันดีอาร์สนี่แหละที่อันตรายที่สุดนะครับ แผงกลางก็ต้องบอกว่าเป็นแผงกลางที่ประเภทว่าแผงกลางเซตใหม่แล้วสำหรับเซาใน ฤดูกาล 2024 ถึง 2025 นะครับซึ่ง แผงกลางจะมีที่เขี้ยวๆหน่อยจะเป็นโจโอริโบเนาะเล่นในแผงกลางแล้วก็เขาก็จะมีสมอลโบนเนี่ยไปที่ช่วงตกชั้นเนี่ยยังเป็นตัวแบบตัวหมุนเวียนอยู่เลยนะครับช่วงแถวๆปีตกชั้นนะครับตกกับทีมแล้วก็ขึ้นกับทีมนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นฟลินดาวส์นะครับก่อนหน้านี้เคยเล่นอยู่กับเวสต์แฮมก็ คือเอาง่ายๆไม่ได้พูดว่าประมาทแต่ว่าถ้าดูโดยเทียบเนื้อตัวทุกคน คือถ้าแบบ เอาจริงๆนะถ้าเกมนี้ไม่ชนะอีกไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะเจอเซาแล้วยังไม่ชนะต่อให้เล่นเป็นเกมเยือนก็ตามเพราะตัวผู้เล่นเนี่ย เทียบกันปอนต่อปอนเทียบกันนู่นนี่นั่นเนี่ยเหนือกว่าในทุกๆตำแหน่งเกมรับยังคงเป็นเบดนาเรกยังคงเป็นแจ็คสตีเฟนที่เป็นแกนกำลังสำคัญของทีมที่เหลือก็จะเปลี่ยนภาพค่อนข้างใหม่หมดแล้วนะครับมีนักเตะญี่ปุ่นอย่างสุกาวระเล่นวิงแบ็กขวาคายวอลเกอร์ปีเตอร์เส้นวิงแบ็กซ้ายอะไรประมาณนี้นี่คือเซาท์แฮมป์ตันไม่ได้พูดให้ประมาทและผมก็ไม่ได้ประมาทผมก็คิดว่าต่อให้ชนะก็ยังชนะยากคือถ้าชนะก็ช่วยชนะสวยๆให้หน่อยเฮ้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับจะได้แบบสร้างขวัญกำลังใจหน่อยนะกลับมาจากฟีฟ่าเดย์ได้เห็นพัฒนาการถ้าตัวผู้เล่นกลับมาครบๆแล้วทีมดีขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับนี่คือตัวของเซาณเวลานี้นะครับคราวนี้ มาดูของเราบ้างนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ที่สำคัญคืออย่างที่ผมบอกไปคือรอลุ้น2คนคือลุคชอจะหายเจ็บกลับมาอย่างนะครับจะหายเจ็บกลับมาแล้วล่ะแต่ว่าจะได้ซ้อมกับทีมที่แคริงตันหรือยังเรารอดูทิศทางประมาณสักแถววันพุธนะครับว่าสโมสรนั้นจะปล่อยภาพของการซ้อมออกมาอย่างไรนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือผมมองว่าเป็นเรื่องของตำแหน่งศูนย์หน้านะครับนั่นคือลาสมุสฮอยลุนนะครับ ก็อยากให้ฮอยลุนนั้นได้ฟิตสมบูรณ์เต็มถังนะครับแล้วก็มาเป็นคู่เปลี่ยนกันกับโจชัวเซิร์กซี่อย่างที่เราหวังกันเอาไว้นะครับเซิร์กซี่ก็คงได้ความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมแหละนะครับกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับยังไงกลับมาเล่นวันเสาร์สบายๆอยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะครับก็ไม่ต้องไปเดินทางไกลอะไรกันมากมายนะครับก็พร้อมอยู่แล้วนะครับถ้าไม่มีปัญหาอะไรบาดเจ็บมารบกวนใจนะครับก็ แล้วก็เราก็รอลุ้นลาสมุสฮอยลุนนะครับดังนั้น ถ้าเกิดว่า ตัวผู้เล่นกลับมาครบๆแล้วมันจะเป็นสัญญาณที่ดีมากเลยทุกคนครับ ผู้รักษาประตูยังคงเป็นองเดรโอนาน่าใช่ไหมคู่เซนเตอร์ผมมีความเห็นแบบนี้ครับนั่นคือว่าถ้าจะเลือกมาไทเดลิก ก็ใช้มาไทเดลิก ผมเองก็ไม่ติดถ้าคนเป็นโค้ชจะปักใจเลือกเดลิกนะแล้วคุณคิดว่าถึงเวลาแม็กควายต้องสำรองแล้ว ก็เลือกเดลิกครับ แล้วอย่าไปเปลี่ยนแบบลักลั่นอย่าไปเปลี่ยนแบบ ไม่มีเหตุผลนะเหมือนก่อนนั้นนี่ ที่ใช้แม็กควายก่อนแล้วเอาเดลิกลงมาเพื่อเรียกเวลาเพื่อให้จำนวนแมตช์ฟิตของ เดลิกเพิ่มมากขึ้นหรือใช้เดลิกก่อนแล้วมาเปลี่ยนแม็กควายอะไรแบบนี้ ผมว่าไม่ค่อยสนับสนุนการเปลี่ยนเซนเตอร์ถ้าจะใช้เดลิกก็เดลิกครับแล้วก็เล่นกับมาร์ติเนสนะครับแต่ก็ต้องดูว่า สภาพร่างกายกลับมาจากทีมชาติอาจจะเดาทางกันยากหน่อยว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ แบ็ค ถ้าสมมุติว่า นะครับ ลุคชอพร้อมนะครับลุคชอพร้อม ออกสตาร์ทตัวจริงเลยได้ไหม เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมก็ไม่มั่นใจว่าการเดินทางของนุแซมมาสราอุยในการไปเล่นทีมชาติเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับคือต้องบอกตามตรงว่าถ้าให้จัด line up เนี่ยอาจจะเดาทางยากหน่อยเพราะว่ามันจะมีเงื่อนไขเรื่องของสภาพร่างกายนะครับแต่ว่าโอเคถ้าลุคชอกลับมาผมว่ามันมีทางเลือกดีมันก็โอเคเลยล่ะลุคชอแบ็กซ้าย ค้างไว้1คน มีดาโลที่สามารถเล่นแบ็กซ้ายได้มาสราอุยเล่นได้ไหมอะไรแบบนี้ผมว่าทีมก็น่าจะคุณภาพดีขึ้นนะแล้วก็แผงกลาง โคบี้เมนูก็หวังว่าเขามีจำนวนเกมมากขึ้นก็จะได้สะสมเรื่องของ ประสบการณ์มากขึ้นนะครับพลังงานเป็นยังไงบ้างอันนี้อาจต้องเช็คอีกทีหนึ่งนะครับเพราะเล่นมาติดๆกันเลยไม่ได้พักเลยนะครับสำหรับโคบี้เมนูนะครับ คาเซมิโร่นะครับในช่วงที่ ได้พักแบบเปรี้ยๆแบบนี้สภาพร่างกายจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็มาเนลอูกาเต้อาจจะเดินทางไกลหน่อย แต่ก็ต้องดูว่าอูกาเต้ก็คงน่าจะกระหายเล่นมากๆคราวนี้ทางเลือกเราจะมีมากขึ้นแล้วนะครับมีมากขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวใกล้ๆวันเดี๋ยวดูภาพจากการซ้อมที่ปล่อยออกมาแล้วเดี๋ยวทิศทางข่าวเดี๋ยวเราค่อยมาลงลึกในรายละเอียดกันเนาะแล้วก็จอมทัพเบอร์ 10 กันทั้งทีมนะครับตำแหน่งเบอร์ 10 ก็คือบรูโน่ เฟร์นันเดสนะครับ ริมเส้น2ฝั่งอามัดเดียโลไปเล่นทีมชาติเป็นยังไงบ้างสภาพร่างกายเป็นอย่างไร มีอามัดถ้าโอเคถ้าไหวเล่นฝั่งขวาเถอะแล้วก็ฝั่งซ้าย ถ้ากานาโชเปรี้ยแล้ว ลองกานาโชไหมครับ <laughs> ลองกานาโชไหมครับหรือคิดว่ากานาโช อาจจะมีความเหนื่อยล้าสะสมเลยไม่ใช่กานาโชไม่ใช่แรชฟอร์ดออกสตาร์ทก่อนอันนี้ยังไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ศูนย์หน้าอย่างที่ผมบอกไปมีทางเลือกลาสมุสฮอยลุนเข้ามาแล้วนะครับนี่คือภาพทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมตัวเตรียมพร้อมแล้วก็เช็ค line up ของทั้งสองทีม เซาท์แฮมป์ตันตัวผู้เล่นยังไม่ได้หวือหวามากทุกคนครับถ้าคุยกันมาถึงตรงนี้นะ มันไม่ควรต้องเป็นของยากแบบจะเป็นจะตายของแมนยูอะนะครับคือแม้ว่าจะรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจอะไรก็แล้วแต่แต่เล่นกับเซา ต้องชนะครับไม่มีทางเลือกอื่นออกเสมอนี่ก็ถือว่าเทนฮากนี่ก็หนักหน่วงมากๆแล้วนะครับทุกท่านฮะมองอย่างไรบ้างเม้นแชร์แล้วก็คุยกันได้เลยนะครับ คราวนี้ ก่อนที่จะไปกันต่อในเรื่องต่อไปฝากเอาไว้ด้วยฝากอีกทีครับผู้สนับสนุนของ Fluke Family นะครับ มาในช่วงของโปร 9.9 ราคาสวยราคาดีมากเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ เครื่องเล็มขนน้องชาย ไข่ Grooming ครับ วัฒนธรรมการเล็มขนน้องชายเป็นวัฒนธรรมสากลนะครับทุกท่านครับไม่ต้องเขินไม่ต้องอาย เรียกว่าวัฒนธรรมนานาชาติเนี่ยเขาก็ดูแลน้องชายกันหมดเนี่ยน้องชายของเราอะนะครับอยู่กับเรามาตลอดทั้งชีวิตเราจะไม่ดูแลได้อย่างไรผมลองแล้วปลอดภัยต่อน้องชายของเราแน่นอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยโปร 9.9 ฟังเอาไว้ดีๆนะครับจากราคาเต็มเนี่ยนะครับเกือบ 2,300 บาทจากราคาเต็มเกือบ 2,300 บาทลดราคาเหลือ 1,636 บาทในช่วงของโปร 9.9 เน้นดังๆพูดดังๆนะครับหมดปัญหาเรื่องของมังกรกินหมี่ทำให้คู่รักประทับใจเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับทุกคนครับซื้อตอนนี้ลดเหลือ 1,636 บาทโปร 9.9 วันเดียวถึงเที่ยงคืนนะครับตอนนี้เขามีสีใหม่ให้ได้เลือกด้วยนะอีก2สีนะครับนั่นคือสีเบจกับสีฟ้าสวยมากๆสีฟ้าอันนี้นะครับสั่งได้เลยที่สำคัญระวังของปลอมด้วยนะครับของจริงต้องเป็นลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้ให้เท่านั้นนะครับย้ำเลยนะฮะว่าไม่มีตัวแทนจำหน่ายนะครับที่เหลือเป็นของปลอมทั้งหมดนะครับต้องเป็นลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้ให้เท่านั้นครับทุกท่านฮะ ไปกันต่อเรื่องของแมนยูที่อยากคุยจากโปรแกรมในช่วง สุดสัปดาห์นะครับ โปรแกรมในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นช่วงของโปรแกรม FIFA Day เนาะนะครับ แต่ว่ามันจะมีเรื่องให้ได้พูดคุยก็คือเรื่องของ ไฮไลท์ของบรูโน่ เฟอร์นันเดสแล้วก็ฟอร์มของทีมชาติโปรตุเกสครับทุกคนครับเอาไปเอามากลายเป็นว่าเรียกว่าบรูโน่ครับ ในทีมชาติเขาจะมีประตูด้วยนะเป็นประตู ซัดฉลองวันเกิดของบรูโน่ เฟอร์นันเดสขึ้นแตะหลัก 3 แล้วนะเป็นนัดที่ 600 ตลอดอาชีพการค้าแข้งของเจ้าตัวนะครับจาก 600 นัดพลาดการลงสนามจากอาการบาดเจ็บไปแค่ 6 นัดหรือว่าเราคิดเป็นเพียงแค่ 1% เท่านั้นนะครับแล้วเจ้าตัวนั้นขึ้นแท่นเป็นดาวซันโวตลอดกาลอันดับที่ 8 ของทีมชาติโปรตุเกสที่จำนวน 24 ประตูเขามีส่วนร่วมกับ 22 ประตูจาก 18 นัดหลังสุดให้กับทีมชาติโปรตุเกสสำหรับบรูโน่ เฟอร์นันเดสในวัย 30 ปีครับทุกท่านฮะหยิบมาฝากกันเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเนาะนะครับสำหรับเรื่องของบรูโน่นะครับก็ เรียกว่าอะไรดีหวังว่าหลังจากนี้นะครับพอตัวผู้เล่นครบตัวผู้เล่นสมบูรณ์แล้วเนี่ยบรูโน่ก็จะได้เล่นในบทบาทของจอมทัพเบอร์ 10 จริงๆจังๆสักทีนะครับได้มีศูนย์หน้าที่คอยทำงานให้อยู่ข้างบนนะครับไม่ว่าจะเป็นลาสมุสฮอยลุนนะครับหรือว่าศูนย์หน้าในจัดสไตล์แบบเบอร์ 9.5 อย่างโจชัวเซิร์กซี่นะครับก็น่าจะทำให้อะไรๆดีขึ้นนะมันควรต้องดีขึ้นนะถ้าไม่ดีขึ้นมันก็ต้องแยกทางกับโค้ชแล้วนะครับถ้ากลับมาจากฟีฟ่าเดย์หนนี้นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งเดือนกันยายนก็ยังคงเป็นเดือนกันยายนฮาริโหดอยู่ เล่นกับเซาแม้ว่าจะอาจจะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่เล่นกับเซา มันต้องชนะ ไม่ถ้าไม่ชนะไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับเกมต่อไปบุกไปเยือนพาเลสแล้วก็ปิดเดือนกันยายนด้วยการเล่นในบ้านเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วก็ที่สำคัญก็คือเดือนนี้ มีบอลถ้วยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับทั้งในประเทศแล้วก็การเล่นยูโรปาลีกนะครับทุกท่านครับอ่ะก็กลับมาเตรียมตัวในเวอร์ชั่นของ การเชียร์ในระดับสโมสรต่อไปเนาะทุกท่านครับ ส่งท้ายคลิปนี้ครับฝากเอาไว้อีกทีหนึ่งครับสุดท้ายแล้วนะครับกับผู้สนับสนุนของช่อง Fluke Family กับเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรุมมิ่งนะครับวัฒนธรรมการเล็มขนน้องชายเนี่ยเป็นเรื่องวัฒนธรรมสากลเนาะทุกคนครับน้องชายอยู่กับเรามาตลอดทั้งชีวิตแล้วก็จะอยู่กับเราตลอดไปดังนั้นเราดูแลน้องชายเราด้วยนะทุกท่านทุกท่านฮะย้ำที่สำคัญนะครับวันนี้วัน 9.9 Pro 9.9 นะครับจากราคาเต็มเกือบ 2,300 บาทราคาลดเหลือ 1,636 บาทนะครับโปร 9.9 อยู่จนถึงเที่ยงคืนคืนนี้เท่านั้นนะครับมีสีใหม่ให้เลือกทั้งสีเบจแล้วก็สีฟ้าอันนี้สวยมากๆนะครับกดสั่งได้เลยของแท้ต้องกดจากลิงก์ข้างล่างนี้เท่านั้นใช้ดีจริงทุกคนควรได้ลองชายไทย ต้องสะอาดแล้วก็ไม่มังกรกินมี <laughs> นะครับทุกท่านครับอ่ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ ทริปดูบอลพรีเมียร์ลีกกับฟุกและชัยรวมทั้งบริษัท BC Journey กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วครับพี่ชัยฮะ
สุดยอดครับฤดูกาลนี้นะฮะเปิดมาเราก็ต้องตะลุยกันเลย
ครับ
คุณฟุกคุณผู้ชมฮะใครอยากจะสนใจไปลุยกับพี่ชัยพี่ฟุกดีๆแบบนี้
ฮะ
มันเป็นเกมของคุณ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
แฟนผี
ผมบอกเลยคุณพลาดไม่ได้
อยากชวนทุกคนไปดูบอลด้วยกันนะครับกับ Fluke Family นะครับพี่ชัยสรุตแล้วก็บริษัท BC Journey นะครับ27
กรับ
พฤศจิกาถึง 5 ธันวานะครับดู2เกมฟังดีๆแฟนผีรับรองคุณฟินแน่นอนเพราะเกมแรก
5 ธันวา การันตี
3แต้ม
3แต้มคือถ้าไม่3แต้ม
ตัวใครตัวมัน
ตัวใครตัวมันเจอเอเวอร์ตันครับที่โอลด์แทรฟฟอร์ด
ครับ
สบายๆ 7-0 ป่ะ นะฮะคุณดูสภาพเอเวอร์ตันตอนนี้สิ
เออครับ
นะฮะเกม2ครับ
ครับ
พี่น้องฮะ พาเข้าลอนดอน ดูอาร์เซนอลเจอแมนยู
โอ้ไปเยือนอาร์เซนอล บรรยากาศนะสุดๆนะ
สุดๆ
ยากหน่อยแต่ไม่เป็นไรไปเอาบรรยากาศนอกจากไปดูบอลด้วยกันทริปนี้ต้องบอกว่าอยากชวนทุกคนไปดูอยากไปสนุกด้วยกันอยากให้ไปมันด้วยกันเพราะทริปนี้ route สวยมากพี่ชัย
ถูกต้องเลยครับคุณฟุกครับแล้วก็คุณผู้ชมครับต้องบอกว่างานนี้เนี่ยเพื่อแฟนผีทุกคนเราจะ landing จากเมืองไทยออกไปเนี่ย landing ที่ไหนรู้ไหม
ฮะ
สกอตแลนด์
ขึ้นข้างบนก่อนสกอต
เอดินบะระ
โอ้โห
ไปดูปราสาทพาเที่ยวที่สกอตแลนด์ถ่ายรูปที่ปราสาทเอดินบะระ
ครับ ครับ
เข้าชมด้วยไม่ใช่ให้ไปไม่ให้ไปชะโงกทัวร์เข้าชมด้วย
ครับผม
หาชมปราสาทสวยงามถ่ายรูปสกอตแลนด์หลังจากนั้นเนี่ยเราเลาะลงมา
ฮะ
จากสกอตแลนด์ลงมาที่แมนเชสเตอร์นิดเดียวรอดูฟุตบอลนะ
ครับ
แมนยูยำเอเวอร์ตัน ยำเสร็จแล้ว
stadium tour ด้วย
stadium tour ด้วย
โอ้โห
นะฮะตื่นมาอีกวันนึงสายๆเดินทางเข้าลอนดอนไปละลายซับกันที่บิสเตอร์เอาท์เลท
ครับ
นะฮะหลังจากนั้นเข้าลอนดอนลุยกันสนุกสนานเฮฮาปาจิงโกะ
ครับ
คุณก็ได้เที่ยวท่องเที่ยวรอชมเกมอาร์เซนอลกับ
ครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโคตรคุ้มอ่ะ
ครับ
ทริปนี้เพื่อแฟนผีทุกคนเป็นการฮิวใจ เชื่อผมสิฮิวใจ ฮิวใจ
<laughs> ค่าทัวร์ค่าทริปครั้งนี้นะครับตอนนี้เราเปิดราคาแบบ Early Bird นะ
Early Bird เป็นยังไง
159,000 บาท 159,000 บาทตั้งแต่วันนี้นะครับถึงสิ้นเดือนกันยายนถึง 30 กันยายนหลังจากนี้ราคามันจะกระโดดไปเป็น
ถูกต้องครับ
170,000 บาท
ถูกต้อง
Early Bird
ครับ
159,000 ราคาเต็ม 170,000 บาทนะครับถ้าได้สนใจนะครับโทรสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับที่ 065 158 5165 065 158 5165 นะครับหรือว่า add ไลน์มาแคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอนี้ไว้นะครับแล้วก็ add ไลน์มาคุยกันได้นะครับที่ LINE ID นะฮะ Y1Y111
กับ
Y1Y111 ความสนุกสนานนอกจากเที่ยวนอกจากทริปนอกจากทัวร์ตกกลางคืน พี่ชัยดูแล
สุดยอดแต่บอกไม่ได้ความลับ <laughs> ผมบอกเลยนะครับคุณอยู่ในเกมคุณได้เจอกับพี่ฟุก
<laughs> ครับ
ใช้ชีวิตร่วมกัน 5-6 วันนะพี่ฟุกดูแลคุณพาไปเที่ยวแฟนผีคุยกันได้ตลอดผมในฐานะที่เป็นแฟนผีนิดๆผมก็จะดูแลคุณตลอด
ครับ ครับ ครับ
24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมง
all time
ต้องการอะไรบอก
อย่านอนแล้วกัน
นะครับเรียนเชิญเลยนะครับทุกท่านครับ Fluke Family นะครับพี่ชัยสรุตแล้วก็บริษัท
ครับ
VC Journey นะครับพร้อมดูแลทุกท่านอยู่นะครับแล้วไปเที่ยวไปดูบอลด้วยกันนะครับ27พฤศจิกาถึง5ธันวาคมนี้ครับ
ครับผม